ก้อนหิน
อะ
หยุดดิ
ดูดิ
แล้วกูนั่งมันทางสามแพร่ง
<laughs> ไอ
หืม
ใส่
อาย
ไม่ใช่เอาอีก มึงดูดิ
อะไร
ดูนั่งดูนั่งอยู่ทางสาม
มันไม่เกี่ยวมันนั่งได้คนเรามานั่งกินข้าวอย่างนี้ได้
อร่อยปะ
ไม่รู้ยังไม่ได้กิน
ข้าวมันแข็งอะ
ก็กว่าจะได้กินอ่ะหนูสั่งมาตั้งแต่สามทุ่ม
โอ้ มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่คนหุง
แล้วก็ไปด่าร้านอ่ะ
ไม่ เอาตั้ง
ไม่หนูว่ามันเป็นที่ร้านจริง
เออมันเป็นที่ข้าว
ใช่ ข้าวมันแข็งเลย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ข้าวตาอันนี้นะมันไม่เข้า
ข้าวตาไดโนเสาร์อ่ะ
เนี่ยเออไดโนเสาร์เออนี่บ้านที่ไดโนเสาร์โคตรอร่อยเลย
อือหือ
ข้าวไดโนเสาร์อะไรวะ
มันเป็นตา
กินข้าวเซเว่นอะ
เซเว่นก็ใช้ข้าวเลยเหรอ
เนี่ย
มันไม่รู้พูดไปหมด
กินเยอะๆนะโอเคค่ะ ไม่มีสาหร่าย
เออมึงแกะสลัดดิ มึงน้ำจิ้มซีฟู้ดมันอร่อยเว้ย
แต่
แต่ข้าวมันแข็ง
แต่กูไม่กินข้าวก็ได้กูแดกไวๆ
ไอพี่จ้าไม่กินเหรอ
มันไม่กินของดอง กูเลยบอกไงว่างั้นไปหากินเองนะ
เออกูคน
คุณหนูจันเจ้าอ่ะ
กูเป็นคนคุยกับเขานี่หว่า
แกะยากจังวะ
เขาแกะกันกูกินปะ
รอดูชุดประจำชาตินะโอเคค่ะ
อันนี้ กูกินคู่กับมิ้นเพราะว่ากูขี้เกียจแกะ
กูรักนะ
เฮ้ยเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินบ้างดิ
อ่ะ
อ้าวมึงมันไม่ได้มีแค่กระปุกเดียว
มันแกะไม่ออกแกะหน่อย
คือกูต้องการกินตอนเนี้ยมึงเข้าใจไหมกูเลยแบบอยากจุ่มอ่ะ
เออ เอ้ย
มึงแกะผิดด้าน
เอาเหรอ
แกะฝั่งนี้
เอาแล้วกูไปแกะด้านนั้น
ไม่ได้แกะฝั่งนั้น
อ๋อโอเคโอเคเพื่อน
อร่อยไหม อร่อยค่ะ แต่ข้าวแข็ง
มิน มินคือมันไม่ต้องกระซิบได้นะอันนี้ไม่มีใครแบบว่าห้ามเสียงดัง
กูแกะมาก่อน
ข้าวแข็งปะ
อืมปกติเราข้าวญี่ปุ่นไม่หรอ
ไม่อันนี้ใช้ข้าวแข็ง
เหมือนข้าวเหนียว
กูลองนะ ข้าวก็นุ่มเดียว
แล้วมันก็กินได้อะมันไม่ค่อยเลิศ
หรือมันแข็งเฉพาะของกู
ไม่แข็งเลย
มันปกติมันจะคล้ายญี่ปุ่น
พี่ลองจับของหนูสิ อืม
ไม่แข็งเลย
แล้วคือใช้ข้าวแข็ง
ไอ้มิ้นกินข้าวต้มมาปกติอะ
อีโจ๊ก
อืม
อ่อนไป
สนามอารมณ์เวอร์ แข็ง แค่ถ้วยพี่มิ้นจบเลยนะ
ไม่แข็ง มีมันคิดไปเอง
แข็ง ไออายมาลองกินถ้วยกูดู
ไม่ค่อยของเรามันหม้อหม้อเดียวกันมันหม้อหม้อ
อืม
มันหม้อเดียวกัน
ไม่มาเดียวกัน
เขาคือจะหุงเพื่อพิเศษเพื่อใบมิ้นกิตยาพรฟุ้งมีเหรอ
คือมึงจะทำตัวให้น่าสงสาร
ไม่มันอาจจะหมดแค่ของมึง แต่ของกูเป็นหม้อใหม่ที่เขารีด
ก็มันมีอีกถ้วยลองอีกถ้วย
อืม เหมือนกันทุกคน
ที่หลังบอกขอข้าวต้มค่ะคู่ปลาแซลมอนดอง
อืม
จบปัญหาเรื่องการเข้าแข็ง
อืม กุ้งอร่อยปะ แข็งเหรอ
มันไม่มีสาหร่าย
อืม
เอาในมือมึงอะ คืออะไรเขาเก็บทอดเหรอ
ไอ้อาย
เหนื่อยอ่ะ
มีความรู้สึก
ความรู้สึกเกิน
ซึมเป็นซึมเศร้าอย่างตอนเนี้ย
นั่นละ
โอเคค่อยสบายใจหน่อยก็คือรู้สึก complete แหละไอ้มินเริ่มเป็นซึมเศร้า
กูเป็นนะ
เลย
อืม
นี่เป็น introvert
ช่วงนี้กูเป็นซึมเศร้า
นี่เขาขายซึมเศร้าแล้วหมอบอก
คืออย่ามาคุยกับกูมาก
เพราะว่าดูหมอดูมาเขาบอก
ดูหมอไหนเนี่ย
หมอดู
หมอเปิดไพ่มา
หมอเปิดไพ่เขาบอกใกล้ไป
หมอไอ้นี่ปะเนี่ย
หมอเปิด
พระ
ซึมเศร้า
ไพ่บอก
พิฆเนศเนี่ย
น่าจะเป็นซึมเศร้า
อืมใช่
กูเป็นโรคเนี่ย heat stroke
ร้อนเหรอ
heat stroke แต่เปลี่ยนจาก heat เป็นหิวอะ
หิวโต
หิว stroke อะ
แต่เรื่องเกาด้วยของจริงนะ
แต่ที่เรากินอยู่อะ
เรื่องอะไรนะ
เกาอ่ะ
เกามึงเป็นเกาเหรอ
ไก่ทุกวันเลย
ดูดวงมาเป็นแน่
ไม่ต้องดูหรอกกูดูให้
ก็เป็นไง
ตัวรักตัวเอง อยู่น้ำเย็นวะมีน้ำเย็นปะ
ไม่มี เอาไปแช่ไปดิ
ทำไมเมื่อกี้ไอต้องทำหน้าอย่างนี้วะ
นะ
เพื่ออะไรอ่ะ ไม่ให้
แบบมัน มันขืนข่มตัวเองคำพูดตัวเองอะ
ขืนข่มโอ้โห
ง่ายเกาลักตัวเองมาเลยทำหน้าอย่าง เหมือนเพิ่งคิดได้อ่ะ
มันอ้าอายอะ
อ้าอ้าไง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ติดแกมเลยกินน้ำ
ไม่รู้
พอล่า
กินพอล่าเลย
กินน้ำปกติกินไม่ค่อยได้
เป็นไร
มันบาดคอ
ตายแล้วนะมึง
เออตายแล้วมึง
แดกมันไปสามสิบวันบอกบาดคอ เหมือนเพิ่งนึกได้ว่าใกล้ตาย
มันมีมีครั้งกูไปนอนโรงแรมที่พัทยา
เอาน้ำมากินของ
ให้เอาไปแช่
กูจะกิน
แล้วทีเนี้ย กูหิวน้ำมากตื่นมาตอนเช้าเพราะกูกินต้องครัวที่โรงแรมให้เหมือนกันปะ แต่กูขี้เกียจโทรไปเพื่อที่ใครให้เขาขึ้นมาให้
อืม
กูแดกน้ำก๊อกแม่งเลย
จริงเหรอ
อืมแล้วกูถึงน้ำภาษา กูเป็นคนแบบอะไรก็ได้อะ
มึง ไม่ไม่ได้มันไม่ได้นะประเทศไทยมันไม่ได้นี่ขนาดนั้น
ใช่ มัน
อย่างมันก็คือน้ำไงไม่งั้นมึงไม่กล้ามาอาบน้ำหรอก
ไม่แต่ก่อนอะ แต่ก่อน
แต่ไม่กินไงอาบได้ ไม่กิน
แต่ก่อนใช่ไหมหนูอยู่ทางภาคอีสานใช่ปะ
มันมันต้องต้มได้มันต้มก่อน
คือมันเป็นน้ำน้ำมันสะอาดมันกินน้ำก๊อกได้ตอนแต่ก่อนแต่พอสมัยเนี้ยต่อให้เป็นภาคอีสานอะไรเงี้ยที่มันไม่มีโรงงานเยอะมันก็ไม่ได้
ไม่คือกูเป็นคนไม่คิดมากอย่างสมมติว่ากูโมโหหิวมากอะสมมติว่าแล้วเนี่ยมันเหลือชิ้นเดียวมันตกพื้นเนี่ยกูหยิบมากิน
ที่ไม่เคยคิดว่าเขาน้ำดำน้ำเรามีไซเคิลอ่ะ
คิดไงกูเลยไม่คิดมากเพราะกูรู้สึกว่าทุกอย่างมันแดกได้มึงเอาเข้าปากมันจบแล้ว
เออแต่ไม่เป็นไรก็ดีละ
คือเรา คือเราไม่ตายตั้งแต่วินาทีนั้นอยู่แล้วอ่ะสมมติมึงเอาแซลมอนที่สุดท้ายกูตกพื้นเนี่ย
ห้าสี่สามสองอาจจะ
กูก็กิน กูกินเลย
อาจจะเป็น
เพราะกูโมโหหิว
อย่างที่ใต้ตาบวมเพราะมันเป็นกินน้ำเปล่าแหละคือกอกอ่ะ
คือกูไม่ห้าม
ไอ้มินน่ะขำให้มันมากไม่ตลก
กูไม่ได้กินน้ำก๊อกทุกวันแต่แค่ว่าเออถ้าวันนั้นมันไม่มีจริงๆ กูอะ
กูแค่เหนื่อยที่
กินได้
ต้องมานั่งอยู่ท่ามกลางอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลว่าว่า
ว่าว่า แต่กูเขาไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวว่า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 
แต่ว่าสองที
ว่าว่า
ฮัลโหลว่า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 
สมควร สมควร
อืมถูก
เออเออพิมพ์มา
อืม
เรื่องใหญ่แล้วล่ะ
พิมพ์มาพิมพ์มา
บอกเลยว่าเรื่องใหญ่ตอน
พิมพ์มา
อืม
พิมพ์มา
อืม เรื่องใหญ่
เรื่องพรุ่งนี้ไง
ใหญ่ปะ
เฉยๆ
อืมก็เล็กอยู่
โอ๊ยคุยอะไรกันเยอะ
มินตั้งใจกินหน่อยคือจิ้มเล่นเกิน
โอ้ยไม่ได้
คือถ้าจะติดจิ้มข้าวก็ไม่ต้องไลฟ์
คืออะไร คือจิ้มข้าวอะไรไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม
เพราะมึงไม่เหมือนหลังกล้องไงปิดอะไรปุ๊บมึงแดกยับ
ทำไม
เออจะทำเป็น
มันแข็ง
อันนี้มึงทำเป็นแอปข้าวแข่งข้าวอะไรคือได้เหมือนกันมิ้น
ข้าวมันแข็ง
งาม มึงทำทรงผมเดียวกูเลยตอนเดินแล้วเหมือนกุมารทองสองคนนะคะดูเถอะ
อะไรอ่ะ มึงทำผมตรงนี้เหรอ
มันใส่เครื่องหัว
มึงทำตรงนี้เหรอกูทำตรงนี้เหมือนกัน
สามคน
มึงเคยดูยัง
สามสี่กุมาร
หอแต๋วแตกอะที่ตุ๊กกี้เล่นเป็นนางรำอะ อย่างนั้นเลย
ไม่เหมือนกัน
เจอเลยสี่กุมาร
ก็ใส่หัวเหมือนกันอะ ไม่พี่เจ้ามันนี่ใช่เหรอชุดหุ้น มันเพิ่งแก้ชุดได้วันเนี้ย
แต่ชุดนี้สวยจริงเลย
สงสาร
อยากใส่
ฮึ ฮึเหรอ
หนูใส่ไม่เข้า
ทำไมจะไม่เข้าลองยัง แล้วจะลองได้ไงก่อนเขา พูดเหมือนใส่ง่าย
มึงพูดคนเดียวเลยกูยังไม่ได้พูดอะไร
คือมึงมึงอย่าพูดเหมือนเรานินทาคนอื่นเลยป้ามันดูไม่ดี
อืม
ทั้งที่กูพูดถึงมึงอยู่ น่ะแม่แม่งแม่งชอบทำหน้าอ้าปากอ่ะเอาจริง
เออเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ในบอร์ดนางงามบอกมึงหน้าเหมือนแบลแบลมกจกเดี๋ยวกูจะเอานี้มาเล่นมึงบ้าง
เออ
เหมือนมึงอะหน้าหม่ำเท่งโหน่ง
เงอ
มีคนเม้น
ก็เป็นได้อะทำไมอะ
ก็จะให้พูดไม่ให้อ้าปากทำไง
อืม ไอ้เชี่ยพูดไม่ให้อ้าปากกูอย่าพูดเลยดีกว่าปิดปากเลย
สรุปกุ้งเลิศปะไม่ได้จะได้ไม่กิน นี่เขาแกะหางมาให้เราเหรอ
เขาไม่แกะขี้ป่ะเหมือนไม่แกะขี้เลย
มึงจะแกะขี้ให้ปะล่ะ มึงจะแกะขี้กุ้งปะล่ะ
ไม่หลังกุ้งอ่ะหลังกุ้งอ่ะมันขมนะ
ปกติคือจริงๆพวกมึงเป็นคนเรื่องมากเว้ยกูไม่เรื่องมาก
โอ้โหกูเรื่องมากวันนั้นกูสั่งซูชิบอกโอ้ไม่ใช่อ่ะไม่กิน
ก็กูไม่อยากกินร้านนั้น
เออถ้าร้านนั้นเป็นสปอนนะ
ก็แดก
ถ้าเกิดข้าวแข็งก็ถือกูใส่น้ำเพิ่ม
มึงไม่ต้องหามึงแค่บอกนุ่ม
ไม่นุ่มบอกนุ่ม
อืมนุ่มบอกนุ่มไม่นุ่มบอกนุ่ม
มีขี้บอกไม่มีขี้ผ่านแล้ว
ไม่มีขี้ก็บอกมีขี้แต่เป็นขี้ที่อร่อย
ไอ้ขี้สาด ไอ้ขี้นี่แบบเป็นกิมมิกอะ
เป็นขี้ที่ไม่ขม
ไม่คือถ้ามึงจะขายงานลูกค้ามึงมึงก็ต้องยอมรับอะไรมีไม่มีแต่มึงแค่บอกดีทุกอย่าง
ไม่เคยอยู่
เช่นพริกเน่าพริกเน่ามึงก็บอกว่าอ๋ออยู่มาหลายวันแล้วแต่ยังสดอยู่อะไร
ส่ง ไอ้บางทีอะเราต้องจริงใจกับผู้บริโภคบ้าง
ก็จริงอย่างไงพริกอยู่มาหลายวันแล้วแต่ยังสดอยู่กินได้มึงก็กินโชว์มึงไม่ตายตอนหาตอนนั้นหรอก
กูเชื่ออยู่ว่าคนเหี้ยแต่น้ำก๊อกก็จะ
มึงไม่ใช่ไซยาไนด์ มึงกินได้ถ้ามึงจะตายแล้วมันไม่มีที่อะไรแดกมึงต้องแดกน้ำก๊อก
น้ำก๊อกกูก็เคยกิน
เอาดราม่าเลยดราม่าเลยตอนนั้นอะตอนนั้นอะตอนทำไม
ไม่เป็นไรแค่แม่ไม่อร่อย
อร่อยน้ำก๊อกอ่ะ
เมื่อตอนนั้นทำไม
ฮะ
ดราม่าเลย
มึงไป
อ๋อ
กดน้ำก๊อกให้กูกินตอนนี้กูยังกล้ากินเลย
ทุกคนอัดจอเลยนะคะตอนนี้ใบมินกำลังบอกดราม่าแล้วตอนนั้นกินน้ำก๊อกแล้วไง
โอ้ย
กูหิว
เออหิวมันก็ต้องกินน้ำปะวะ
อ๋อไม่ใช่ว่ามี story เหรอ
ไม่กูหิว
คือกูยังคิดว่าถ้าเกิดกูหลงป่าคนที่มีชีวิตรอดอยู่คือกู กูยอมแดกทุกอย่างอะถ้าเกิดแบบเปลือกต้นไม้อย่างเงี้ยกูก็กิน
ถ้าอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแม่งูมาอย่างเงี้ย
กูก็ฆ่างู
ไม่มีพิษนะ
อ้าว มึง
ว่างูมันตายแล้วพิษมันอยู่ตรงปากพ่น
จังไง
คือถ้ามึงไม่ไหวแล้วอะมึงก็ต้องยอมฆ่า
น้
อ่ะทีนี้จะเป็นงูงูทำไงตบหัวเลยปะ
งู มันเหยียบหัวมันดิ
เดี๋ยวงูเห่าไอ้เหี้ย
ำมันตั้งอยู่
กัดชก มันชกตีนอย่างงี้นะ
พี่ยกหายถึงหัวงูเห่าก่อน
มันชกตีนอย่างงี้นะ
ไออาย
กูถามจริงกูถามจริง
เออ เออ
ไนกี้ทุกคู่ที่เรามีอ่ะงูมันฉกผ่านด้วยเหรอ นันโยงนันยางก็ได้อะ
มันไม่หยกตรงหามหยกตรงนี้
รองเท้าอ่ะ มันฉกไม่ผ่านอยู่แล้ว
ไม่พี่
เข้าใจไหม
ถ้างูเป็นนักกีฬากระโดดยางอะมันชกหน้านะ
งูเห่ามันไม่ ไอไอ ไอไอ งูเห่ามันไม่ได้ชูอยู่แค่นี้มันชูขึ้นมานี่ให้พี่หลินยกขาให้ถึงหัวงูก่อน
อะไร
กูบูลลี่แล้ว
งูเห่ามันสูงขึ้นมาอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยมึง
งูเห่าติดแกมนะแต่จะสูงอะ
มึงเนี่ย
กูเตะงูเห่า โคตรกล้าเลยเตะงูเห่า
ไม่มึงคือดูหมาสมมติหมากวนตีนมึงอ่ะมึงยังเตะหมาใช่ไหม
อืม
แล้วงูเห่าตัวแม่งแค่นั้นอ่ะคนคนไม่จะกลัวงูทำไมวะ
เออ เออขอขอไลฟ์ TikTok มาเถอะ อ่ะกูอยาก กูอยากกูอยากให้คนอยากให้คนเห็นจริงว่าเตะงูเห่าเป็นไงเดี๋ยวแป๊บนึงกูได้ห้าที
ไม่ไม่
กูเตะงูเห่า
เอ้า คนยังตีหัวงูได้เลยแล้วเป็นอะไรเตะไม่ได้ ถูกไหม
มันไม่ได้ไวเราไม่ได้ไวขนาดนั้นพี่ถิน
มึงรู้ได้ไง
อ่ะมันเป็นคาราเต้เหรอไอ้สัส
เออ
จริงเหรอ
เออ
สายอะไร
ไม่หนูว่าถ้าพี่
คือกูเตะหัวมึงตอนนี้หัวมึงหลุดอ่ะ
ถ้าพี่จะเตะอ่ะพี่จับเอาง่ายกว่า
อ้าวจริงกูเตะไอ้มิ้นถ้าเตะไอไอตอนเนี้ยพูดจริงนะเว้ยหัวหลุดอ่ะออกจากบ่า
หัวหลุด เดี๋ยวมันอาจจะลงไปอยู่บนที่นอนอะหัว
คือพรุ่งนี้มึงทำที่อะไรไม่ได้แล้วมึงต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะถ้ากูเตะหัวมึงตอนเนี้ยพูดจริง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม กวนตีนอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้มึงชุดประจำชาติมันก็คือกระสือ
เออไม่สมมติไม่สมมติสมมติหัวมึงไปอย่างเงี้ย
เออ
หัวมึงออกมาแล้วมึงก็เป็น นกที่ไม่มีแรงบิน มึงก็เป็น
ดูที่ตื่นเช้าอ่ะ
แล้วมันหัวเลย
มึงก็เป็นอย่างเงี้ยมึงก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่อยากกินนี่แล้วอ่ะ มันมันเค็มอ่ะ
ไม่พี่กินพี่พี่เป็นคน
มัน คะแนนมันเข็ม
มันเค็ม
กินง่ายกินได้ทุกอย่าง
น่ากินไปแล้วไงแต่แบบกินเยอะเกินมันเค็ม อิ่มว่ะ
เดือดเดือดละ
แต่มาม่าอร่อยนะเว้ย อร่อยกว่ามาม่าผัดที่วันนี้เรากิน บอกตรงๆอืม
มาม่าไม่มีอะไรนะ
มีกระเทียม
ตอนแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นงู กูพี่หลินจะนอนแล้ว
โอ้ขอบ อืม
จะนอนกินแล้ว
กูเริ่มเลยอ่ะ
ไม่กูบอกเลยว่า
มึงเอาแค่นี้ให้กูฟังเลย
ว่า
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ด
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ด
อ่ะลองต่อดิ
และฉันจะมีเสียง
เนื้อ
อะไรล่ะอยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและจะพี่จะบอกว่าน้อง
แล้วไงต่อ
พี่จะไปเสม็ด
เป็ดพี่มันเด็ด
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดเดี๋ยวพี่จะชวนน้องไปเสม็ด
ไม่ใช่
ปวดแล้วแต่กู
ฟัง
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะชวนน้องไปดูเป็ดหลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปเสม็ด
ไปเสม็ด
ไม่ใช่เป็ดพี่มันเด็ดเหรอ
มัน
เป็ดพี่มันเด็ด มึงใครมันจะมาแต่งเพลงกับเป็ดพี่มันเด็ดวะ
เออแต่
มันมีแต่มันไม่ใช่ช่องนี้
ขอตะกร้า กูโดน
จริงจัง
มึงบอกห้านาที
จริงมึงขายห้านาทีบอสดีใจมั้ง
ไม่ใช่หมายถึงว่า เราหมายถึงถ้า
มึงขายห้านาทีกูเป็นบอสกูบอกไม่ต้องก็ได้ความหวังดีของมึง
ไม่ได้ไม่ได้หรอกเรารักองค์กร
ก็ตอนนี้มึงเป็นรุ่นพี่กูแล้วไงมึงเลยทำหน้าที่ได้ดี
ขอคำแนะนำหน่อยค่ะพี่ไอ
ก็
ไม่แล้วมันอ๋อโอเคนึกว่ามันหยิบซีรีส์ดอมา
ไม่ใช่ แหกขี้ตาด้วยค่ะอันนี้คือมากระจกนะคะ
แหกขี้ตาดูด้วยค่ะว่าซะ
คำพูดพวกแกอะ
เอางี้นะ
อ่ะขอดูคำพูดวัยรุ่นหน่อยเถอะ มา
มาดูนี่แล้ว
วัยรุ่นยัง Look at me Look at me นะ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 
ดูนี่นะคะทุกคน แหกตาดูหน่อยมึงแหกที่ตาเลยอ่ะมึงแหกเกินอ่ะ
คือตอนเนี้ยไอ้ไอมันทำตัวเป็นรุ่นพี่เราเกินเพราะ
ใช่
ถูก
มันรู้อยู่แล้วว่า ปีสองพันยี่สิบห้ามันได้มาสั่งมาสอนแน่
อืม
มาทงมาทอกอะ
คือใครพูดมาก
ไหนมึงลองสั่งสอนดิสมมติว่าอ่าเดี๋ยวให้พี่ไอมิสแกรนด์ไชน่า
เออมึงลองถามพวกกูดิ
top สิบมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสี่ให้คำแนะนำน้องๆ
อืม อืมอืม
ไม่ลองอันดับห้า
หน่อยค่ะ อ่ารองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่ให้คำแนะนำน้องๆหน่อย
เออ สมมติกูมาสมัครใหม่ปีหน้า
อ่ะ
ยืนขึ้นค่ะ
ให้กูยืนเลย
เพราะว่าน้องตัวเตี้ยมาก พี่ขอปีนี้พี่ขอนางงามร้อยแปดสิบ
ไม่ ไม่เพราะว่าเพราะน้องตัวเตี้ยมากอะแล้วก็ยืนอยู่เหนืออย่างเงี้ยมาทุกคนอะ
น้อง อย่ามาจ้องหน้าพี่นะคะรู้ไหมพี่คือใคร
ไม่ไม่คือถ้าเกิดว่าใครเตี้ยกว่ามึงอะต้องสูงร้อยเดียวอะ ต้องเป็นคนสูงร้อยเดียวเท่านั้นกูพูดจริง
ไม่อายมึงไม่ต้องบอกว่าปีหน้าขอคนสูงร้อยแปดสิบขึ้นไปขอแค่สูงกว่ามึงพอ
เออมึงแค่บอกว่า
ไม่ต้องร้อยแปดสิบ
ใครสูงกว่าพี่
พี่ให้ผ่าน
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
พี่ขอคนเตี้ยกว่าพี่
เพราะมันจะมา drop เรามัน drop เรา
เพราะมึงผ่าน standard นี้มาได้แปลว่ามึงมีดีมากพอแล้วซึ่งมึงมาถึงจุดนี้แล้วถูกไหม
ถูก ถูก
อืม
งั้นแปลมึงต้อง inspire คนที่เป็นคนแคระ
อยากมาแค่เหรอ
มึงต้อง inspire คนที่เตี้ยกว่ามึงให้ได้ว่าแบบ เตี้ยแล้วไงเข้าใจป่ะ
ใช่มันสวย มันไม่เกี่ยว
เออ
beauty is your
เออมึงมึงมึงต้อง
future is mine
inspire คนที่เตี้ยกว่ามึงแล้วเว้ยมันไม่ใช่วินาทีที่มึงต้องมาเลือกคนสูงกว่ามึง
ใช่
อ่ะ
ถูก
อืม
เราก็อยากจะแนะนำให้แบบว่า
ทุกคนกดตะกร้า
ไม่ใช่
หลายๆปีแบบ
อยากให้แบบทุกคนแบบมั่นใจอ่ะ
ก็ใช่
อ่ะและอย่าง
อย่างเยลโล่เนี่ย
ขอ <laughs> ขอจุดเด่นของพี่ไอที่ทำให้พี่ไอได้มายืน top สิบหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
พี่พี่มีตังค์
จบพี่รวย
พี่พี่มีตังค์
อืม
อันนี้ง่ายๆเลย แล้วก็กดตะกร้านะคะกดตะกร้าขายของทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ทำอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าพี่จะกินข้าวตอนตีหนึ่งแต่พี่ก็ยังปักตะกร้า แล้วก็ดูดิคนกดกันบานเลย
ไม่มึงอ่ะต้องแบบมึงต้องพูดว่า คือมึงอ่ะรวยอย่างเดียวไม่ได้นะแต่มึงมีความอดทนด้วย
ใช่
เพราะเก็บตัวเดือนหนึ่งอ่ะ นี่อุตส่าห์กูอุตส่าห์พูดให้มึงดูดีนะ
อ่ะจริงๆแล้วพี่ไม่ต้องมาประกวดก็ได้แต่พี่
อืมเอามันไม่ใครขนาดนี้ไง
พี่อ่ะ
แต่พี่รักองค์กร
นี
อืม่
พี่รักนวัดพี่นวัด
<laughs>
พี่รักพี่นวัดมาก
<laughs> มึงเตรียมคำพูดรอตั้งแต่วันเนี้ย
ทายเตรียมเลย
คือมันไม่พูดแน่อะ
มันได้พูดแน่เออมันได้พูดแน่
อืมพูดมากเพราะว่าหลัง
อีกสิบอีกสิบวันหลัง final อ่ะมึงพูดเลยเพราะว่าสื่อต้องมา
พี่นวัดพี่นพี่นวัดคือหนึ่งในใจคุณเบอร์ดี้
คุยกับมึงแล้ว
มันถึงชอบ
มึงแก่แบบว่าวะ
เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
มึงจะเลิกแก่กี่โมงอ่ะ
รักพี่นวัด
เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
เบอร์เอ้ยมันก็รู้มันก็รู้เนี่ย
มึงเกิดมึงเกิดยุคโฟอีฟจริงปะเนี่ย
โหอีจริง
ไม่ฟังนะคือกูอะแก่กว่ามึงอ่ะกูไม่พูดคำพูดพวกนี้เลย
แล้วพูดอะไรคำอะไร
ก็ไม่พูดไม่อยู่ในหัว
แต่รู้นะแต่รู้นะว่าโฆษณาอะไร
คือคำ แต่คือคำพูดมึงอ่ะเหมือนคำพูดแม่กูอ่ะ
แม่เลยเหรอแม่อายุเท่าไหร่แม่อายุเท่าไหร่
เออ แม่กูแก่กว่ามึงอ่ะ
เท่าไหร่อะ
ก็ต้องอยู่เลย
ก็แก่นะถ้าแม่เด็กกว่านี่แปลกนะ
ถ้าแม่เด็กกว่าแปลก
แต่หมายถึงว่าคำพูดมึงแก่ไง
ไม่แก่ ให้เขาพูดกัน everybody talk speak with me พี่หนีจะติดตลกขอร้อง
แม่มาแม่นามา
มาอีกแล้ว
ไม่แย่
มาอีกแล้ว มาหาใคร
มาหาน้องอาย
อ่ะแม่ว่ามาแม่
บอกว่าน้องอายคือว่าที่
ไม่นายนอนยังลูก
รองอันดับห้า
ใช่
ฝากอะไรถึง
ฝากให้แม่นะแบบว่า
โขกโลก
คือคือเตรียมเลยอะ
อ๋อรับสายแม่
เตรียม
ออกเลยนะ
ไม่เน็ตหายปะ ไม่ยอมเลย
ไปแว่ไป
ได้ยินปะ
ใช่ค่ะ
เอาฉันขึ้นมาไลฟ์ก็หล่อนคนดูจะได้ขึ้นไงฉันคนตามตั้งเก้าแสน เลิศปะ
เลิศค่ะ
อ่ะคนดู คนดูขึ้นไหมล่ะ
ขึ้นค่ะ
พรุ่งเนี้ย จำฉันไว้นะ จุดธูปเก้าดอก รู้
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ปะเนี่ย จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ปักกลางผม
ไม่ดี
ผมใครคะ
รอจนกว่าผมหล่อนไงตอนตั้งหม้อไม่ใช่หรอ จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ปักกลางผมเลย ปักกลางผมแล้วก็ขอเลย แล้วแล้วเขาสารเสกแต่ไม่เอาไปให้นะถ้าหลังเวทีนะ ก่อนเดิน อ่ะ ก่อนเดินโรยข้าวสารก่อน โรยไปเลยประมาณครึ่งโล โรยข้าวสารเสกไปที่กลางเวที
ทำไมไม่ใส่อีกด้านหนึ่ง
เอาก็กูกินไปแล้วไง
ไม่
ไออาไอ
ไอโอ
ไอ้อาย
โอ้โอ้ยขึ้นเลย
ไอ้อาย
นี่อยู่กับใครอ่ะ
กับน้องอายค่ะแม่
บอกน้องอายวันนี้ให้กินยาถ่ายด้วยสองซอง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ได้แบบสบายตัวเวลาเดิน
แม่ถ้ามันไอ้นี่ตอนเวทีล่ะ
ก็ปล่อยไปเลย เป็นไวรัล
หนูต้องปล่อยกลางเวทีลูกหนูต้องเบ่งเบ่งอ่ะแล้วก็ปล่อยกลางเวทีมันจะได้แบบดังเลยไง
ร้องไห้นะคะ
เดี๋ยวหนูให้มินกินเป็นเพื่อนก็ได้แม่
แม่คะ แม่อย่าพูดอย่างนี้กับรองห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่นะคะ
เขาเป็นรุ่นพี่พวกหนูนะแม่
ใครอ่ะลองห้า
ยายเข้าไปแล้วเธอ
ตอนเนี้ย
ยายเข้าไปยืนรอแล้ว
เยไอฟ้าแท็กเหรอ
ใช่ค่ะหนูยืนรอ
ขอแท็ก
ก็คือน้องก็คืออยู่ในทีมแล้วปีหน้าน้องต้องแบบว่ามาให้คำแนะนำแนะนำน้องๆสองพันยี่สิบห้า
ในเวทีแล้วแม่
เรียกป้าป้ายเนี่ย
แล้วหล่อนกะหลินน่ะ
ลุ้นอีกทีหนึ่ง
รออยู่ ค่ะ
หล่อนกะหลินต้องลุ้นนะไอไม่ต้องลุ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่คือน้องอายนะวันนี้คือ
เป็นรุ่นพี่
คือรองอันดับห้าแล้วแม่ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพเขานับตั้งแต่วินาทีนี้ไม่มีใครต้านแล้วค่ะ
คือ ต้านไม่ได้ เลยจริงๆเพราะว่า
ไปแล้ว
เห็นรูปเงินสดแล้วเห็นรูปเงินสดแล้วมันจับใจแม่มากเลย
เราไม่มีทางที่จะจับต้องด้วยอันนั้นอ่ะ มีแค่บ้านเขาที่ทำได้
โอเคลูกแล้วเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมนะที่แม่บอกจุดธูปเก้าดอกแล้วติดไว้ที่ผมแล้วก็ เอาข้าวสารครึ่งโลมาโรยกลางเวที
เดี๋ยวโดนครูด่าแม่เอามารวมมาโรยมันเปียก
เอาเขาห้ามโรยเหรอ
ห้ามโรยค่ะ
ไม่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปเป่ากลางเวทีให้ ทุกคนจะลื่นหมดยกเว้นใบมิ้น
ไอ้มีนทำไงเนี่ย
แช่
ไปละ ไปนอนแล้วแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
รักแม่ไหมลูก
รักค่ะ
รักบอกลาแม่ไว้กับแม่ก่อนเร็ว
รัก แม่ไว้กับแม่ค่ะ
ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะว่าเรารักกันมากแค่ไหน
ว้ายแอนนาไม่เอาสิ แอนนา
ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะว่าฉันถักเปียให้หล่อน
จ๊า บจ๊าบจะลืมแม่หรือจ๊าบจะลืมแม่ไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ลืมค่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมเพราะว่าแม่ไว้สวยหรือไม่ลืมเพราะแม่ไว้ด่าเก่งคะ
ขอแม่ไว้สวยค่ะ
น่ารักมาก
แม่ไม่เอา ไอโฟน สิบห้าแล้วนะรู้ยังแม่จะเอาอะไร
สตาร์
ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลยนะ
อุ้ยแล้วก็
โอเค
พอหนูได้ตำแหน่งสามสิบเมษายนวันเกิดแม่ไว้พอดีเลย
ได้ตำแหน่งถ้าสมมุติได้ได้ที่ยี่สิบเอ็ดอะยังไงแม่ขอเป็นสักสองพันห้านะ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าที่ ยี่สิบขึ้นไปอะขอเป็นห้าพันนะ
โอเคค่ะ
โอเค แม่ติดต่อหมอให้หนูเรียบร้อยแล้วนะลูก
เกาหลีเดือนหนึ่งนะลูก
ไปเกาหลีเดือนหนึ่งนะ
ทำอะไร คะ
ย้ายกราบลูก
ไปดึงเอากรามขานไก่เข้าไงปีหน้าจะได้มาอีกปีหน้าจะได้เป็นตัวเต็ง
ต้องมาแล้วค่ะลงปีนี้ค่ะ
ก็ถ้าปีนี้มันผิดพลาดขึ้นมายังไงก็จะศัลยกรรมแล้วปีหน้ามาใหม่ไงด้อมตั้งหลายด้อมแล้วปีหน้าหล่อนมีทั้งสิบด้อมเลยนะถ้าหล่อนลงอีกรอบนึงอ่ะ โอเค น้องไอายติดแกรมเหรอลูก ไอายติดแกรมใช่ปะ เขาบอกว่าไอายติดแกรม
อืม ไม่นะคะแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอายาหยอดตาไปให้นะลูกนะ
ทำไมคะแม่
มันเป็นกาวตาช้างลูก
มันเป็นรูปช้างลูก ช้างตาใสไงเห็นไหม ช้างตาใสก็เป็นเขาเรียกว่า
เหรอ
เอ่อยาหยอดตาตาช้าง
ว่ายาย
เดี๋ยวแม่จะให้ยาหยอดตาไปข้างในเป็นกาวตาช้าง
มันจะร้อนๆหน่อยนะอาย
มันจะแสบๆช่วงแรกนะ แต่ช่วงหลังมันจะดีขึ้น
หลับตาไว้หลับตาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะโอเค
มันจะเป็นภาพสตาร์ไปหมดเลย
แม่ แล้วหุ่นแล้วจูจะยืนไงนะ ตาก็ปิดขี้ก็แตก
ไม่แต่ ถ้าจริงๆนะถ้าเราถ้าเราไม่สามารถกิน ไม่สามารถหยอดตาได้ เราก็ดูว่าเรารักใครที่สุดให้พี่หลินก็ได้
ชุดหนูเป็นนก
ไม่หนูยืนข้างๆไม่ดีนะแม่
ชุดอายเป็น นกใช่ไหมลูก
หนูรู้อะไรไหมแม่จะบอก
ค่ะแม่
แม่จะบอกเคล็ดลับให้นะ ถ้าเราคิดว่าใครจะใส่มงกุฎอะเอาน้ำมันเบนซินมาราดเราเอาเอาทาออบทาใส่ชุดเขา พอเขาจะเดินใช่ปะเอาไม้ขีดลั่นลงไปเลยลูก
นี่แหละ ได้ทิกแล้ว แล้วปิ้นระวังตัวแล้วเลิกกับกู
เคยดูเปล่าไอเนี่ยไอหนังเรื่องไอเนี่ยที่มันเป็นหนังที่มันแบบเป็นแบบชุดราตรีแล้วเผาอะ
ไอ้นี่ไง
เรื่องอะไรนะ Game of Thrones หรือไม่ใช่เรื่องอะไรนะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเรื่องที่บอกว่ามันเอาตัวรอดอ่ะ
เออเรื่องเอาตัวรอดอะที่มันแบบพอเผาชุดแล้วแบบ
เป็น
สวยเลยอะ
ความเป็นฟินิกซ์
เป็นฟีนิกซ์เลยอะเออ
อื
ก็ให้ทำแบบนั้นเพราะว่าถ้าเพื่อนถามว่าทำไมทำแบบนั้นก็บอกว่าเธอจะได้ดังไงเราช่วยเธอแม่นาสอน
ม
แต่ถ้าตำรวจถาม
ได้ค่ะแม่ ฝากของให้หน่อย
แต่ถ้าตำรวจถาม อะไรนะลูก
ฝากเตรียมของให้หนูหน่อยนะคะ ถึงจะไปทำเหมือนกับเพื่อน
มันจะเป็นน้ำมันเบนซินลูกนะแล้วก็อาทาทาทาไว้ที่ชุดแล้วก็พอก่อนเพื่อนเดินก็เอาเพื่อนบอกบอกว่าเธออ่ะไมค์ขีดเธอลั่นใส่ชุดหนึ่งชุดเลยหนึ่งรอบเลยเธอจะได้ดังเป็นไวรัลในเมื่อเธอหิวแสงเราก็ให้แสงกับเธอแต่มันไม่ใช่แสงธรรมดามันเป็นแสงไฟ
โอเคค่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูถือน้ำมันมิ้นถือไม้ขีดแล้วกัน
แคทเธอรีนรับทราบนะลูก
รับทราบค่ะ
ไหนทำหน้าแคทเธอรีนตีรับทราบ
รับทราบค่ะคุณ แม่เบนซิน
โอเคไปละ ฉันได้
ค่ะ
นี่นี่ยีจ้าบถ้าวันไหนหล่อนไม่ว่างหล่อนอย่าเอาแคทเธอรีนมาเล่นกับฉันนะฉันชอบมันมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
มันทำหน้าแคทเธอรีนได้ฉันชอบสนุก โอเครู้เรื่อง
โอเคค่ะ
อายแถวคอนแทคเลนส์แล้วล่ะ
อะไรยัง
เนี่ยกำลังจะปิดไลฟ์ ทุกคนคะ
อาบน้ำหาคีย์การ์ดไม่เจอให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวหนู กินเสร็จแล้ว รอย่อยแล้วก็จะไปล้างหน้านอนแล้วนะคะ
คีย์การ์ดหายไปไหนวะหน่อยอ่ะ
ฝันดีนะคะ
หน่อยบูบี้เวอร์ถ่ายยัง
ทุกคน ฝันดีนะคะนะคะนะคะ
ไม่เห็นถ่ายยัง ถ่ายแล้วลงแล้วค่ะ
เจอนะคะเจอนะคะ
อะไรวะมึงถ่ายแบบนี้ดิ
ฮ่าฮ่าไม่จะจะเด้อเด้อเด้อ กลิ่นก็หอมและอร่อยฮะ กลิ่นหอมและอร่อย สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นคีย์การ์ดที่ป่ะ
บ๊ายบาย ไม่เห็น รักๆนะคะ